แท็กซี่ไปส่งหน่อยที่บ้าน
ได้ครับที่ไหนครับ
บ้าน เจ เค
บ้าน เจ เค เหรอครับ
เนี่ยรอสองคนอะ
แต่เพื่อเพื่อ
เฮ้ยมึงอยู่ไหนกันอะ
ผมมันใส่พี่บอกมันใส่กูไม่หยุดเลยว่ะ
มึงอุ้มมันอยู่ไหมเนี่ยไอ้เซิร์ฟมึงอยู่ไหนไอ้สัตว์
โอมโยโอเคผมพยายามโอ้ผมตั้งใจทำงานจัด
โอ้โห
ไปโคเคนแท็กซี่
โอเค
ใช่
เอาละครับ ได้ครับ
เอาละครับพี่อะไรสัตว์
โอเคนี่คือที่ไหนอะลุงผมไม่รู้
ตรงไปตรงตามทางไปเลย
ได้ครับตรงไปโอเคตรงไปตามทาง
เมืองบนอะ
ได้ครับเมืองบน
ลุงเห็นลุงเห็นไนกี้หาอยู่ครับ
เห็นเจเคยืนอยู่ตรงนั้นเต็มเลยนะครับคุณลุง
ผมหาอยู่ มึงโดนแบนเรื่องอะไรเนี่ย
เรื่องเรื่องไม่ดีครับ
อะไรอะ
เรื่องฮาราจูกุครับ
คือที่อะไรวะ
ก็เซ็กชวลครับ
คือไปทำอะไรอะ
โอ้เรื่องมันยาวเลยครับ
เล่าดิเนี่ยระหว่างทางเนี่ยอ่าเล่ามา
เรื่องมันอยู่นอกโลกเลยครับ ไม่อยากเล่าครับคุณลุงขอเก็บไว้ได้ไหม
เออกูให้มึงเล่าอ่าถ้ามึงไม่เล่ามามึงกูไม่กูไม่โหวตมึงนะ
ไม่เอา
อ่ากูมีสิทธินะ
ไว้ก่อนดีกว่าครับ
กูมีสิทธินะ
คุณควรจะใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับในการโหวตแท็กซี่
เอาเร็วๆเล่ามาอยากรู้ไม่มันอดีตแล้วเว้ยเขาเขาไม่จำอดีตหรอกแต่อยากรู้เฉย
มันมันเป็นเรื่องนอกโลกไงครับ
อ่ากันเป็นน้องมึงทักไปหาผู้หญิงถูกต้องไหม
เขาทักมา
อ่าเขาทักมาแล้วไงต่อ
เอ่อ ไม่อยากเล่าเลยครับคุณลุง
งั้นมึงจอดรถ
โอเคครับจอดรถ
เล่าเล่ามาเล่ามา
ขับดีกว่าครับถ้าจะให้เล่า
อ่ามึงอ่าเขาทักมาอ่ามึงตอบเขา แล้วมึงเลิกกันแล้วก็โดนเขาไอ้นี่เหรอโดนเขาหักหลัง
ครับ ไม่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 ได้เลิกครับยังไม่ได้คบเราผมเคยถามว่าผมถามแบบไปเรื่องแนวสิบแปดโบนไหมกับเขา
ไม่ตอนแล้วตอนนี้อยากไม่แล้วแล้วตอนนั้นอะตอนไอ้นี่กันคบกันอยู่ปะ
อ่า ไม่ได้คบครับ
อ้าวอ๋อก็คือมึงแบบเอามึงคุยกับเขานอกโลก
ถูกต้องครับ
แต่มึงหื่นมึงเงียนว่างั้นเถอะ
ไม่เคยแย่งครับ
ใช่ไหม อ่ะมึงหื่นอ่ะมึงมึงหื่นอ่ะมึงหื่นกาม
แค่เป็นคนหื่น อ่าถูกครับ
อ่ะมึงหื่นกามแล้วมึงก็ไปทักสิบแปดบวกกับเขา
อ่าถูก ผมถามเขาสักเขาผมถามก่อนครับว่าเขาโอเคหรือเปล่า
อ่าก็คือแบบชี้โพงก่อนอ่ะถ้าโอเคกูเล่นต่อ ถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าเขาไม่โอเคปุ๊บมึงโดนแจ้งใบเลยเหรอ
ใช่ครับ เขาบอกว่าได้แต่ไม่มากครับ เขาก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้น
อ่ะนะเอ้าแล้วไม่แต่ว่าเขาทัก โอ ซี มึงมาก่อนนะเว้ย อันนี้ทัก โอ ซี หรือว่าทักอะไรอ่ะ
ดีซีมาครับ
Discord ทัก Discord
ต้อง
แสดงว่าเขามีใจกับมึงอะเดถ้าเขาทักมึงก่อนอะอยู่ดีผู้หญิงจะไม่ทักใครก่อนอยู่แล้วนะ
ต้องมาเถอะครับ
ช่างมันเหนื่อยเหี้ยอะไรกูถามมึงเนี่ยไอ้สัตว์
ตอบไปแล้วไงครับคุณลุง
ไม่ก็กูถามมึงเนี่ยแล้วทำไมเขามึงเขาทักมาได้ไง แสดงว่าเขาชอบมึงไงใช่ไหมหรือว่ายังไงหรือว่ามึงยังไงอะ
ไม่รู้ครับ
อ้าว
ถ้าผมไม่รู้อ่ะมันคุยกันได้แค่วันเดียวเองครับ
อ๋อ <laughs> อ๋อมึงคุยกับเขาวันเดียว
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวกูไปถามแอดมินนะถ้ามึงไม่เล่าอ่ะ แอดมินมันพูด
ก็เล่าเนี่ยเขาก็เล่าอยู่
อ่ะเล่าแต่ต้นได้ป่ะเล่าแต่ต้นแต่ต้นเลยแต่ต้นเรื่องไงงั้นกูไปถามแอดมินนะ
ตั้งแต่ต้นตั้งแต่ตั้งแต่เจอเลยเหรอครับ
อ่ะตั้งแต่เจอกันเลย
แต่เจอเจอกันที่ผับครับ
อ่ะชื่ออะไรแนะนำตัวเองก่อนมึงชื่ออะไรคนอื่นจะได้จำมึง
<laughs>
มึงชื่ออะไร
จำแล้วหมดไหนๆก็จำแล้วครับโหวตให้ด้วยแล้วกัน
เออเขาโหวตอยู่แล้วมึงปรับปรับปรุงแล้วใช่ไหมล่ะ
ก็ถ้ามาตรงนี้ก็ปรับแล้วล่ะครับ
อ่าอ่าอ่า
ถ้าได้เจอเขาผมก็อยากจะขอโทษอยู่ครับ
อ่า อ่าอ่าเขาชื่ออะไร
แต่แต่ยังไม่ ไม่บอกดีกว่าครับถือว่าอันนี้เขา
เขาชื่อไม่บอกมาเขาชื่ออะไรเดี๋ยวกูอ่ะจะไปแบบเขาจะได้มึงก็ได้เหมือนสงสารถึงเขาแล้วอ่ะเข้าใจไหมว่าเออขอโทษอะไรที่แบบสิบแปดบวกตอนนั้นคือมันคืออย่างนี้คือผู้ชายอ่ะมันก็ต้องหื่นอยู่แล้วถูกต้องไหม ไม่ผิด
แล้วลุงหื่นไหมครับงั้น
กูเหรอ
อ่าใช่ครับ
ว่างก็เย็ดอ่ะ
<laughs> โอเคครับ ที่จอดนี่เลยไหมครับหรือว่าไง
คุยก่อน
<laughs> โอเคครับคุยกับ
ตอนนี้มันดึกแล้วเล่าได้เอากูอยากอยู่กับมึงต่อเดี๋ยวอ่ะมึงชื่ออะไรด้านตัวก่อน
โอเค อ่ะ ชื่อสกอร์ปิโอครับสกอร์ปิโอฟอร์วอร์ด
คือชื่ออะไรนะ
สกอร์ปิโอ
ชื่ออะไรนะ
สกอร์ปิโอ
สกอร์ปิโอ
ใช่ครับฟอร์วอร์ด
นามสกุล
ฟอร์วอร์ดครับ
ฟอร์วัตแล้วมันแปลว่าอะไรอ่ะ
ก็นั่นแหละครับ แปลว่าอะไร
ฮะ
ก็ forward นั่นแหละครับแปลว่าแบบอะไร
แล้วสเปริโออ่ะสเปอะไรสเปริโออะไรอ่ะ
เพื่ออะไรอะไรมาเนี้ย สกอร์ปิโอมันแปลว่าแมงป่องครับแบบราศีแมงป่องอะไรเงี้ย
อ๋อก็คือแมงป่องนามสกุลอะไร
ใช่ครับเพื่ออะไร
อ่า อ่าเพื่ออะไร
forward อ่ะ
อ่าและและแล้วแล้วมึงตอนระหว่างมึงโดนมึงโดนแบนมานานยัง
ตั้งแต่ สิ้นปีนู้นครับแต่ผมเพิ่งว่างผมติดมหาลัย
อ่าก็เลยไปขอไงเอ็กเอก็เลยปลด
ครับผมขอพี่โคพี่โคเอ่อพี่โคน่าจะไปคุยให้ก็เลยแต่เขาให้เป็นยี่สิบวัน เป็นอันนี้ได้บวชไปรอบนึงแล้วครับแต่ไม่ผ่าน
อ่าอ่าแล้วเล่ามาตั้งแต่เริ่ม
แต่เรื่องก็เจอเขาที่ผับครับแล้วได้คุยนั่นแหละแล้วก็มีพี่อยู่คนหนึ่งเลยเออแล้ว
อืม
จำไม่ได้ว่าผมเขาคุยอะไรมากแต่ถามเรื่อง โอ ซี มาผมเป็นคนชิวๆแล้วผมก็เลยตอบไป
อ๋อเขาถามเรื่อง โอ ซี กับมึง
ถูกต้องใช่ครับใช่ใช่
อ่ะถามว่าอะไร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 
ถามว่า ถ้าผมถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเรียนที่ไหนครับแล้วก็ ก็อยู่ ว่าเรียนที่ไหนอยู่จังหวัดอะไรอะไรเงี้ยครับ
อ๋ออ่าอ่าต่อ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  ต้องนั่งรถด้วยเด็นั่งรถด้วยเด็นั่งรถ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 
จำไม่ค่อยได้แล้วดิ
ต้องนั่งรถด้วยต้องคุยในรถ
ตามมาครับ
ไปขับไปเรื่อยๆเลยแท็กซี่ เลขอะไรเอากูไม่มีตังค์ว่ะ
ครับขับไปเรื่อยๆไม่เป็นไรครับ
เอาโทรศัพท์มาดิเดี๋ยวโอนตังค์ให้ เอ้าเดี๋ยวออกจากแท็กซี่ไปก็ต้องใช้ชีวิตเอาโทรศัพท์มา
น่าจะโดนรีตัวหรอมั้งครับตอนเนี้ยถ้าออก
เรียกอะไร มันโดนเหรอมันโดนรีตัวเหรอ
ไม่รู้ครับผมก็เห็นเคยถามว่าถ้าทำงานแท็กซี่มากกว่าจะไม่โดน ผมก็ไม่เคยไปแต่งงานข่าวเลยครับผมได้แค่ไปยืนมองเขาตาปิบๆเวลาเขาฟาร์มกันนะ
ไม่ถ้าถ้าสมมติกูให้ให้เงินให้ให้แบบว่าค่าส่งแท็กซี่จากมึงเนี่ยมึงโดนด้วยเหรอ
ไม่ชัวร์เลยครับคุณลุง ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าจะโดนรีไหม
เอาเอาง่ายถ้ามึงโดนปลดแล้วมึงค่อยมาเอาเงินจากกูก็ได้ถ้างั้นอะ
โอเคครับ
โอเคงั้นเราต่อสเตลบิโอ เรามา
เรียกแค่ปีโอก็ได้ครับ
โอเคสปอะไรนะ
ปีโอครับเรียกเรียกไอ้เปรี้ยวก็ได้ครับไอ้เปรี้ยว
อ่าเปรี้ยวโอเค
ง่ายดีโอเคครับ ผมจำไม่ได้แล้วอ่ะ
โอเคต่อ อ่าอ่าเอาข้ามเราจำไม่ได้ข้าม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 ก็ได้ข้ามข้ามก็ได้ถ้าจำไม่ได้ข้ามข้าม
ข้ามๆมาเออแบบว่าถ้าแบบนั้นคือคุยคุยมาแบบว่าตอนแรกผมคิดว่าเขา
ก็คือไปฟาร์มไปฟาร์มด้วยกันยัง
ไม่เคยครับแต่แบบเออตอนตอนตอนแบบพอเขาทักมาก็ได้ไปจบปูนด้วยกันอะไรนิดหน่อย
หลังจากนั้นอ่ะ อ่าก็คือขอเบอร์กันแล้วใช่ไหม
มันมันเจอในประเทศไงลุงก็ต้องมีอยู่แล้วไปเรื่องเบอร์เรื่องอะไร
อ่าไม่กูก็ถามก็มีเบอร์ในประเทศใช่ไหมล่ะ
มีครับมี
อ่าโอเคอันนั้นก็แลกเบอร์กันแล้วอ่าแล้วไงต่อ ไอ้เจ้าโตบิโอ
<laughs> ก็ตื่นไปวันหนึ่งเหมือนว่าตอนแรกเหมือนตอนแรกผมแบบก็เจอนั่นแหละเจอ Discord เขาแต่ผมไม่ได้ทักไปว่าผมไม่ได้เออคิดจะอะไร โอ ซี
อ่าอ่าอ่า
ตอนแรกนะตอนแรก
อ่าตอนแรก
ตอนแรกผมนึกว่าเขาแบบว่ารับเป็นแบบเป็นร้านถ่ายรูปผมกดไปใน ดี ซี เขาแล้วปรากฏว่ามันไม่ใช่
อ่ามันคืออะไรอ่ะ
แล้วผม
ไม่มึงกดไปแล้วมันคืออะไร
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้
ไม่มึงต้องอะ
น่าจะเป็น
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะกดไปแล้วไม่ใช่คืออะไรมึงทำให้กูสงสัยแล้วเนี่ย
ไม่ก็คือมันมันไม่ใช่ร้านถ่ายรูปนะครับตอนแรกผมคิดว่าเออเขารับถ่ายรูปอะไรอย่างนี้
อ้าวแล้วมึงกดเข้าไปในใน Discord ใน ที ซี หรือว่าในในห้องดิสของเขา
กดกดกดแค่กดเข้าไปเลยแบบว่าที่มันเป็นลิงก์ดิสอะเออแล้วพอมันไม่ใช่ผมก็นึกว่าเออมันไม่ใช่ร้านถ่ายรูปผมก็เลยออกเออ
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วเขาก็ทักมาบอกเออชื่อคุ้นๆอะไรมันเราเคยเจอในประเทศ
อ่า
อะไรตอนนั้นก็ได้คุยครับ
อ่าอ่าคุยคุย
คุยวันเดียวครับแล้วก็โดนเลย
คุยข้างนอกยังคุยข้างนอก
คุยคุยแล้วครับ
อ่าคุยข้างนอก ในจังหวะที่เราคุยกันไปคุยมาเราไปพิมพ์เราไปพูดอะไรกับเขาถึงเป็นอย่างเงี้ย พิมพ์ไปว่าอะไร เอาแบบตรงๆกูกูรู้ว่ามึงไม่ได้แบบว่าถามไปเธอฉันขอสิบแปดบวกกับเธอได้ไหมกูว่าไม่ใช่
แต่นะ ถ้าผมแค่บอกบอกนิสัยผมว่าเออผมเป็นคนหื่นนะว่ามันจะคุยกันไปทางรุนแรงก็แบบว่าโอเคไหมเออถ้าอยากจะคุยกันจริงจังมันก็ ควรจะรู้นิสัยกันไว้ก่อนไว้เขารู้ตั้งแต่ต้นๆเลยว่าผมเป็นคนแบบนี้
อ่าก็คือมึงเป็นคนหื่นกามอยู่แล้วก็คือชอบคุยเรื่องสิบแปดบวก
ถูกครับ อ่ะถูกครับเหมือนลุงเลย
คุยคุยไปด้วยแล้วก็โตกไปด้วยถูกต้องปะ
ไม่ไม่มีไม่มีครับไม่ทำไม่ทำแบบนั้นแค่คุยเฉย
อ่าไม่มีอ่าอ่า อ่าคุยเฉยๆอ่า อ่าคุยปุ๊บ อ่าคุยแล้วไงต่อแล้วทำไมมาโดนมาโดนอันนี้ได้คุยแล้วทำไมโดนอ่ะ
ๆแล้วผมอาจจะแบบว่า ก็อาจจะถามมากก็ถามมากเกินไปนะครับว่าเออเขาไม่โอเค
อ่ามึงถามอะไรมึงถามอะไรมาบ้างถึงโดนถามอะไร
อะไรนะลุง
ถามอะไรถึงโดน
ผมถามแค่ว่าเขาบอกว่าเขาตลาดหน้าอกเท่าไหร่แค่นี้แต่ผมอาจจะถามมากเกินไปนะแล้วผมก็โดนเลย พี่ทำไมครับ
ในฐานะผู้ชายเฉย
เออผมถามแค่นั้นแหละ
ๆในในในฐานะผู้ชายแต่แต่แต่บางคนเขาเขาไม่โอเคนึกภาพไหมผู้หญิงเขาไม่โอเคแต่ถ้าถ้า
แค่มันอาจจะหลายรอบ อ่ะถูกครับก็นั่นแหละ
ถ้าผู้ชายกับกับผู้ชายที่มองด้วยกันอ่ะมองว่าอาจจะตลกเข้าใจไหม
เรื่องนี้แบบพี่พี่พี่เจตตี้เคยฟังอยู่ครับผมเคยเจอเขาใน training อยู่
อ่าก็เหมือนถามสัดส่วนแต่ว่ามึงใช้ศัพท์ผิด ถูกต้องไหมมึงจะถามสัดส่วนของเขาเพราะว่าเขาแบบว่าถ้ามึงถามสัดส่วนของเขามึงก็จะได้รู้หน้าตาของเขาว่าเป็นยังไงใช่ไหมเพราะว่า
อ่ะ ก็ถูกครับ
เขาก็ไม่มีเขาก็ไม่ได้โชว์รูปใช่ไหมล่ะ
อ่ะก็ถูก
อ่าก็เลยถามสัดส่วนของเขาไปแต่ว่ามึงถามเสือกเสือกไปถามไซส์หน้าอก
อ่ะถูกครับ
ใช่ไหม อ่าฮะ
อะไรแค่นี้แหละครับไม่มีอะไรแล้วน่ะจบละแล้วลุงจะไปไหนครับ
อ่าแล้วก็แล้วแล้วเขาก็ไปแจ้งกับแอดมินเลยใช่ไหม
ใช่ครับแล้วพี่โคก็เรียกไป
อ่าแล้วอ่าไปไปบ้าน
แล้วผมก็เออโอเคผมผมเริ่ม
เจเคเขาไปบ้านเจ เค
โอเคครับ
อ่า
ผมรู้ว่าผมผิดผมก็รับจบหมดเลยครับไม่มีอะไรเลยแค่นั้นเลยจบ
แล้วไงต่อ โอเค โอเครับผิดชอบดีทีหลังก็อย่าไปทำอีก
ได้ครับ
ไม่เพราะว่าบางคนผู้หญิงเขามึงต้องค่อยๆคุยอ่ะอย่าเพิ่งแบบสตาร์ทไป
อ่าโอ้ก็เข้าใจพี่พี่โคก็บอกว่าไงครับ
แบบนั้นอ่ะ เออมึงแบบค่อยๆคุยกับเขาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็เรื่องอื่นเนี่ยเดี๋ยวค่อยตามมาทีหลังก็ได้เขายังไม่กล้าเปิดใจกับมึงเลยเขายังไม่รู้จักเลยว่ามึงคือใครไปถามหน้าอกเขา
ได้ครับ
เออเขาต้องค่อยๆคุย
ได้ครับบ้าน เจ เค ผมไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยแล้วลุงลุงนี่แบบคนแรกๆเลยอะ
ดีแล้วกูรู้คนเดียว
ประเทศนี้เลยนะ เอ้าไม่ครับไม่ใช่คนเดียวแล้วผมว่า อยากให้รถแท็กซี่มันแรงกว่านี้อะลุงแบบมันช้าจัดลุงดูดิ
ก็กูเคยเสนอเขาไปแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
ดิมันคันอื่นวิ่งสองร้อยคันผมวิ่งร้อยเจ็ดสิบอะลุงคิดว่าไงอะ
เออ
เออไม่ยุติธรรมเลยอะ
แต่เหมือนมึงโดนล่อซื้อเลยนะเอาจริงๆอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมไม่ได้ตีครับมันเกมไงผมก็เล่น
เออเออเออ
พอผมว่าผมรับผิดชอบในส่วนของตัวเองเสร็จผมก็มาตรงนี้ต่อ
อ่า
มาแก้มาแก้ในส่วนที่มันเป็นเรื่องกระทำผิดที่ผมทำไว้ให้มันหาย
เยี่ยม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 
แค่นั้นแหละครับ
อืม ถือว่าดี อย่างไอ้เซิร์คนี่ทำไมไอ้เซิร์คไม่โดนวะก็อย่างว่าแหละต้องต้องแล้วแต่คนเว้ย
ว่าจะโอเคไงลุง
เพราะไอ้เซิร์คอ่ะ มันเป็นคนแบบพูดแบบเลยนะแบบว่าเวลาคบใครอ่ะแบบว่ามันก็จะเล็งนมก่อนอย่างแรก ถ้านมไม่ใหญ่ไม่คบ ไอ้เซิร์คอ่ะ
นี่ก็อย่างที่ลุงพูดแหละอาจจะเป็นเรื่องปกติของผู้ชายเราไง
อืม แล้วแต่ผู้หญิงด้วยบางคนไงบางคนเขา sensitive เรื่องพวกนี้เราก็ต้องให้เกียรติเขา
ถูก
แต่มึงก็ยังมีมารยาทนะที่มึงถามเขาไปก่อน
ผมแค่อยากให้เขารู้นิสัยว่าแบบเออถ้าคุยจริงจังแบบเออถ้าคุยกันจริงจังได้รู้เลยว่าผมเป็นคนแบบนี้
อืม
แต่เขาจะได้มานั่งคิดทีหลังว่าแบบเออถ้ารู้ว่าเป็นคนอย่างนี้เออไม่คุยดีกว่าอะไรประมาณเนี้ย
อ่า
ได้รู้ไปเลยว่านิสัยเราเราเป็นยังไงยังไง
อืมอืม เข้าใจเข้าใจเข้าใจ เข้าใจได้
จะโดนกระทืบป่ะครับมันมีเคอร์ฟิวไหม
ไม่มีใครจะกระทืบมึงกูอยู่เนี่ย มึงเป็นคนที่มีความคิดดีนะเอาจริงๆอ่ะ
ว่าจะ เร่งรีบไปหน่อยครับ
ก็ไม่ได้เร่งรีบหรอกแต่ว่า แบบไม่ได้เร่งรีบอ่ะเราเรารีบบอกนิสัยของเราไปก่อนอ่ะว่าพอไม่ได้เร่งรีบนะเพราะว่ามึงอยาก เปลี่ยน ตัวเองให้คนอื่นมันก็แบบไม่ไม่ไม่โอเคปะล่ะ จะเปลี่ยนตัวเองไปทำไม เป็นแบบนี้ดีกว่า
ตอนนั้นก็ถูกครับ
เรานิสัยเป็นยังไงก็ต้องเป็นแบบนั้นถ้าเราจะคบใครสักคนเขาก็ต้องรับนิสัยหื่นกามของเราได้สิ
ถูกครับถึงแล้วครับคุณลุง
อืม โอเค
ขอบคุณมากครับ
ไปไหนแท็กซี่
ขอให้มึงเลิกแม่นางกับแม่นางทั้งห้าได้นะ
เฮ้ยโอเคครับไม่มีครับไม่มี
มีแฟนยัง เออนั่นแหละก็ขอให้เลิกกับแม่นางทั้งห้าได้นะ
ขอบคุณมากครับ
เจอกันนะหนุ่ม
เขามีแฟนเป็นนิ้วเหรอ
ลุงลุงครับ นอนยัง
อะไรนะ
จะนอนยังครับ
จานจานเปิดประตูให้หน่อยครับจานรบกวนหน่อย
ทำไมวะ
ไม่จะถามไม่ใช่ว่าจะนอนยัง
ไอ้หวังมันจะไม่ใส่บาตร
ไอ้หวังบอกจะไปดูเลิกงานบวชอะไรอีกแล้วครับลุง
เออมึงก็ไปสิพวกมันก็น่าจะไปแล้วมั้ง
เพราะมันไปแล้วครับลุง
ลุงลุงไปยังครับลุง
เอ้ยเดี๋ยวกูจะฝากกล่องจูนไว้ด้วยอะเดี๋ยวใครอยู่ใครพรุ่งนี้อยู่ไอ้ไทยอยู่ป่ะไอ้ไทยไม่ได้ไปไหนป่ะ
ได้ครับลุงได้ได้ครับ
มามามากล่องจูนมากล่องจูน
เออเมื่อเย็นลุงลุงจะไม่อยู่เหรอ่ะคนเนี้ย
ผมเบิกรถใส่ก่อน
เริ่มหยุดแล้ว
นี่มากี่โมงครับลุง
ถ้าพูดแบบคำว่าฝากแสดงว่ามีทรงละมีทรงไม่มาละ
พรุ่งนี้ไม่มาไอ้สัตว์
ไอ้ชัวร์นะลุงเดี๋ยวเขาก็หยุดกันเพื่อภาพอีก
เอาแล้วรถกูไปไหนวะไอ้อะเบิกรถไม่ติดวะ
ไม่อาจจะหน่วงครับระบบรถตอนนี้
ไปแล้วแล้วคนผมผมไปแล้วครับเดี๋ยวผมไปกินหมูปิ้งนอนละ
เออหวังฝันดี ดีน้อง ฝันดีฝันดี
ครับสวัสดีครับ